อนุบาลภาคภูมิ
สวัสดีครับผมคุณครูต้อยกฤษดาชนะจิตครับวันนี้เป็นตัวแทนของโรงเรียนอนุบาลภาคภูมิครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนอนุบาลภาคภูมินะครับผมเชิญครับ ครับสำหรับโรงเรียนเรานะครับก็จะมีจุดคัดกรองนะครับมีครับ มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเจลล้างมือให้นะครับผู้ปกครองมี ลงทะเบียนนะครับ นี่นะครับ นี่คือปรัชญาของโรงเรียนเราครับ ห้องแรกนะครับเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอเลยครับเป็นห้องธุรการนะครับ ครับอันนี้ก็จะพามาดูห้อง นะครับนี่ก็คือการทำงานของห้องธุรการนะครับ ฝ่ายทะเบียนแล้วก็ ฝ่ายการเงินนะครับผมแล้วก็ห้องประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้นะครับผมนี่บรรยากาศ ทำงานแต่ละหน้าที่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นเราจะพาไปชมภาพต่างๆนะครับ รวมภาพรวมของต่างๆของโรงเรียนครับนี่ก็จะเป็นพระประธานนะครับพระ ประธานโรงเรียนนะครับพระพุทธรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนป.3/2 ครับ นี่ก็จะเป็นตรง หน้าเสาธงครับเข้าแถวก็เวทีครับเวลาจัดกิจกรรมต่างๆนะครับก็มีพื้นที่สนามเล่นครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปิงปองครับเรามี วิชาเรียนพละศึกษาปิงปองนะครับแล้วก็ มา ครับ โรงเรียนเรานะครับซึ่งเราได้ หา เครื่องเสียงมาตรฐานนะครับเพื่อให้เพิ่มอรรถรสในการเข้าแถวนะครับ ครับ มาดูเลยครับ เวลาเรามีกิจกรรมต่างๆครับเราก็จะใช้เวทีนี้เป็นเวทีจัดกิจกรรมนะครับ มาครับมาชมเรื่อยๆครับ ห้องนี้จะเป็นห้องป.1/2 ครับก็ช่วงนี้โควิดนะครับ เรายังแยก เรียนอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นด้านประถมนะครับประถมต้นป.1 ป.2 ครับป.1 ป.2 ป.3 ป.3 อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่จะเป็นโรงอาหารนะครับเป็นโรงอาหารรับประทานกลางวันครับอันนี้ฝั่งด้านนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายครับเพื่อให้นักเรียนได้ ซื้อ ใช้สอยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องประถม ปลายนะครับป.5 ป.6 นะครับ ก็จะอยู่ในโซนนี้เราจะแยกโซนนะครับประถมต้นจะอยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้เป็น แม่ครัวนะครับ อันนี้เป็นป.3 ป.4 ห้องน้ำนะครับห้องน้ำเรามีอยู่หลายจุดนะครับมีให้นักเรียนได้เข้า ทุกอาคารนะครับทุกชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โรงอาหารอีกโรงหนึ่งครับอันนี้จะเป็นโซนของมัธยมต้นครับผมมาดู เป็นนะครับมีร้านอาหารให้นักเรียนได้ซื้อตอนเที่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นมัธยมต้นครับมัธยมต้น มัธยมต้นมันอยู่ในฝั่งนี้ครับโซนนี้ ครับห้องป.1 นะครับ ตรงนี้ครับเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ให้เด็กๆได้ผ่อนคลายนะครับสนามฟุตซอลนะครับเรา ได้มีการทำใหม่ปรับปรุงใหม่ให้สวยงามกว่าเดิมครับตะข่ายมาตรฐานโคมาตรฐานครับ สีสันสวยงามนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เล่นตอนเลิกเรียนหรือว่าตอนเที่ยงครับ อันนี้จะเป็น ห้องสุดท้ายนู้นจะเป็นห้องศิลปะนะครับ ห้องศิลปะก็มีห้องประจำห้องแอร์ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ
เราเชิดชู อนุบาลภาคภูมิ